หนึ่งใบแสนห้าครับห้าแหนบนะครับแสนเก้านะครับ เป็นเพื่อนๆนะครับจะชอบแบบไหนนะครับ แบงค์นี้ไม่ใช่แบงค์ธรรมดานะครับ แต่เป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆก็คือนะครับในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้นะครับ มีประมาณนะครับหมื่นชิ้นนะครับ ส่วนมากก็จะไปอยู่ในเศรษฐีเมืองนอกประมูลกันเป็นเงินดอลลาร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตกมาอยู่ในมือคนไทยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือติแล้วนะครับหนึ่งใบนะครับ เป็นใบที่ ห้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เป็นของแท้นะครับเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับอ้าวถูกประมูลกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใบนี้นะครับแสนห้าถูกๆเลยนะครับ กับแบบที่ว่านะครับห้าแหนบนะครับห้าแหนบก็คือหนึ่งร้อยใบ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 รวมแล้วแสนเก้านะครับ หรือเพื่อนๆจะแบ่งเป็นแหนบเป็นแหนบก็ได้ แต่ว่าเป็นเอาแบบห้าแหนบจะคุ้มกว่านะครับ เพราะโบราณและหายากนะครับ ส่วนตัวนี้จะมีจำนวนจำกัดในประเทศไทยและบนโลกใบนี้นะครับแสนห้ากับแสนเก้าครับ